ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Honda ผู้ให้การสนับสนุนพวกเราในคลิปนี้ ขอบคุณครับ
คือพยายามศึกษากับรถมากกว่า แล้วก็พยายามใช้ไม่ว่าจะระบบของรถด้วย เพราะว่าในแต่ละรอบเราต้องมีการขี่แบบเหมือนประหยัดน้ำมันนะครับ <laughs> เพราะว่าเราต้องพยายามขี่แล้วก็พยายามปรับน้ำมันให้น้อยลงตรงนี้สามารถเพิ่มได้ ตรงนี้สามารถน้อยลงอะไรเงี้ย เพราะว่าเราต้องพยายาม ขี่ให้ได้มากรอบมากที่สุดให้จบ race อะครับ เพราะว่าในสมมติตอนแข่งมัน26 รอบ ถ้าเราแบบเปิด power full เลยเราขี่ไม่ถึงแน่ น่าจะได้ประมาณ 20 รอบแล้วก็หมดถัง แต่ทีนี้เราต้องพยายามขี่มันอาจจะในการ ใช้น้ำมันด้วย ก็เป็นอะไรที่เรียนรู้ใหม่อีกอย่างหนึ่งก็ค่อนข้างดี เพราะวันนี้เราพอเราได้ขี่ long run ได้เรียนรู้กับระบบ การใช้น้ำมัน แล้วก็ระบบการใช้ traction control ของรถในแต่ละรอบในช่วงที่แบบว่ามาช่วงท้ายๆแล้วยางเริ่มลื่นเราต้องใช้ประมาณโหมดไหนอะไรเงี้ยก็เป็นการเรียนรู้ค่อนข้างดีสำหรับใน test 2 วันที่ผ่านมานี้ ถ้าในตัวรถผมว่า 99%แล้วที่การเรียนรู้ แต่ถ้า เราย้ายสนามไปอย่างเงี้ยมันก็ต้องไป setting ใหม่ปรับความเข้าใจใหม่จุดเบรกทุกอย่างใหม่หมด ก็มันก็ต้องเหมือนกับไปนับหนึ่งใหม่ประมาณนั้นครับ ทุกๆสนามที่เราไป แต่ถ้าแบบอย่างเงี้ยเรามา test แล้ววันหนึ่งเราเริ่มเกิดความเคยชินมันก็จะง่ายขึ้น แต่ถ้าแบบเราไปสนามอื่นที่แบบว่าเรายังไม่เคยไปเงี้ยเราไปกับรถ MotoGP ด้วยมันก็จะอีกอย่างหนึ่งก็ในการ ทดสอบทุกอย่างตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ก็ทุกอย่างที่เราลองค่อนข้างมีผลดี แล้วก็บางอย่างมันก็ไม่ดี แต่เราก็พยายาม เก็บ setting ทุกอย่างอะที่ดีอะไว้ให้พอมากที่สุดในช่วงแข่งก็ค่อนข้างดี เพราะในช่วงแต่มาตั้งตอนเช้าเรา setting นะคือแบบดีมาก แล้วก็ power mode ทุกอย่างที่เป็น qualify map แล้วก็ race map อะไรเงี้ยที่เราลองค่อนข้างดีเลย ก็เราก็จะเก็บอันเนี้ยไว้ใช้ในช่วงแข่งอีกที แล้วก็มีได้ลอง practice start ก็เขาก็ได้ลองในตัวแบบ practice start แบบใหม่ ที่เป็นแบบอาจจะแบบว่า อันเนี้ยpractice start เนี่ยมาริเนียใช้อยู่หรือจอห์นเมียอาจจะใช้อยู่เขาก็เลยลองเอามาให้ใช้ดู ก็ค่อนข้างดีครับว่าออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีด้วย สำหรับหลักๆนะผมว่าผมต้องไปเพิ่มตัวผมก่อนก็คือเรื่องร่างกายผมรู้สึกว่า มันยังมีบางจุดที่แบบว่ามันรู้สึกล้าอยู่เราต้องไปเพิ่มให้แข็งแรงขึ้นแล้วก็ให้ทนทานมากขึ้นเพราะในตัวรถ MotoGP ไม่เหมือนกับตัว Moto2 เลยที่แบบว่าพอเราขี่แล้วท้ายเราสามารถบู๊ขึ้นมาได้ แต่นี่พอ MotoGP พอยิ่งหลังๆเราต้องยิ่งบู๊กับรถค่อนข้างเยอะเพราะกำลังรถค่อนข้างเยอะด้วยแล้วก็พอยางเริ่มสปรินเราก็ต้องคุมรถค่อนข้างเยอะกว่า Moto2 คือในตัวผมว่าผมต้องไปเพิ่มร่างกายเพิ่มส่วนตัวรถเนี่ยพร้อมอยู่แล้วครับ เรื่องการทำงาน กับยางคือครั้งเนี้ยเราได้ลองวางแผนการใช้ยางก่อน คือเราลงไป ยางชุดหนึ่งนะครับเราก็ พยายามขี่ long run แล้วก็พยายามดูว่ายางเนี้ย ผ่านไปประมาณ10รอบผ่านไป20รอบเนี่ยโอเคไหมถ้ามันไม่โอเคพอมาใน week แข่งจริงเราจะได้คัดยางเนี้ยออกไปเลยเราไม่ใช้ยางเนี้ยแข่งอะไรเงี้ยครับก็คือตอนนี้เราเหมือนกับพยายาม หาก่อนว่ายางไหนที่ควรใช้แข่งยางไหนที่ควรใช้ qualify สัปดาห์แรกที่กลับไปเลยคงน่าจะต้อง train ร่างกายหนักหน่อยแล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่งน่าจะพัก body ตัวเองให้ พยายาม relax ให้มากที่สุดแล้วก็พยายาม ให้ร่างกายของตัวเองพร้อมที่สุดก่อนที่จะทำการแข่งครับ ก็ฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมใน race แรกที่จะถึงนี้ด้วยก็เราจะแข่งกันใน 28 กุมภาพันธ์นี้ถึง3ถึง 2 มีนา <laughs> ก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ด้วยก็จะทำให้ดีที่สุดก็งานวันนั้นก็จะมีจันทราสแตนด้วยฝากทุกคนมาเชียร์กันที่จันทราสแตนเยอะๆนะครับนี่ ก็จะเป็นบัตรจันทราสแตน
รีบจับจอง
นี่รีบจับจองนะครับ
นี่
รูปใหม่รอเบอร์ใหม่ก็รอ
อ่า
ฝากด้วย โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กล้องยื่นมา